วันนี้เรามาเจาะลึกนะครับ ระบบหอคอยเค้กที่มีการปรับปรุง ผมแทบใช้คำนี้เลยนะครับ แทบจะเรียกได้ว่าเป็นการ remodel ไปเลยก็ว่าได้นะครับ ผมขอให้นิยามการปรับปรุงครั้งนี้นะครับ เรียกว่าเป็น the quality of life นะ หรือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ผมบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ Dev Sister นะมีการปรับปรุงเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นการขยายขอบเขตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลุยด่านเพิ่มรูปแบบด่านใหม่ master อะไรพวกนี้นะ เพื่อให้เราเก็บเกี่ยวทรัพยากรได้มากขึ้น แต่ความยากก็จะเพิ่มขึ้นรวมทั้งใช้เวลามากขึ้นด้วย แต่คุณสังเกตดีๆเถอะว่า Dev Sister ไม่เคยใจร้ายกับเรานะ เขาจะใส่ระบบอะไรก็ตามที่ ทำให้คุณนะครับ เล่นเกมในปริมาณที่น้อยลง ก็ล่าสุดที่มีการปรับปรุงไปก็คือการเพิ่มระบบของนาฬิการ่นเวลานะครับ เพื่อทำให้เราใช้ เวลากับในโหมดต่างๆนะครับที่มีมากขึ้น คือพูดง่ายๆว่าเราได้ของฟรีเพิ่ม แต่ว่าเขาพยายามให้เราอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ ในการเร่งความเร็วไม่ต้องไปจมอยู่กับแต่ละโหมดมากนัก แล้วก็หอคอยเค้กที่มีการปรับใหม่เป็น 250 ชั้นก็เช่นกันนะครับ แน่นอนว่าชั้นที่เพิ่มขึ้น คุณก็จะได้ทรัพยากรต่างๆที่มากขึ้นเช่นกันนะครับเนี่ยพวกที่เป็นของฟรีทั้งหลายแหล่นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องรู้จักนะครับของระบบ หอคอยเค้กใหม่ก็คือระบบที่เรียกว่าระบบ Area นะ โดย 250 ชั้นจะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 Area Area ละ 50 ชั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องอันนี้เป็นกิมมิคเล็กน้อยนะครับ คุณจะอ่านหรือไม่อ่านก็ได้ ต่อมานะครับสำหรับตั้งแต่วันแรกเสียดายว่าคอนเทนต์เนี้ยผมไม่ได้ทำตั้งแต่วันแรกๆนะครับ ก็เลยไม่มีให้ดูแล้วมันจะเป็นปุ่มที่เรียกว่าตะลุยชั้นซึ่งอยู่ทางซ้ายล่างนะครับ ซึ่งควรจะกดเคลียร์ตั้งแต่วันแรกนะผมอธิบายแล้วกันว่า มันจะเป็นการกดเคลียร์ครั้งเดียว โดยอ้างอิงจากการเคลียร์ของชั้นสุดท้ายที่คุณเคลียร์ได้เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับ ซึ่งของผมจบซีซั่นที่แล้วอยู่ที่ 150 ชั้น ก็คือชั้น max สุดนะครับ ทีนี้ระบบตะลุยชั้นที่อยู่ปุ่มซ้ายล่างเนี่ย พอกดปุ๊บ มันจะเรียกขอจากคุณนะครับ จะเป็นตัว กุญแจเพลิงนะครับจำนวน 30 ดอก แล้วก็นาฬิกาลดเวลา 10 อันนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามัน ตอนแรกนึกว่ามันจะเรียกนาฬิกาลดเวลาเยอะกว่านี้นะ จำนวนปริมาณแค่นี้ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะคุณไปดูนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาปรับก็คือ ปริมาณกุญแจเพลิงที่ใช้นะครับในช่วงชั้นแรกๆนะประมาณต่ำกว่า100ชั้นนะรู้สึกว่าตาม patch note จะเป็น 123 ชั้นมั้ง จะเห็นนะครับว่าชั้น 1 ใช้แค่ 3 แล้วก็สูงขึ้นไปก็น่าจะเพิ่มขึ้นอย่างละนิดประมาณอย่างละ1ทีนี้จำนวนมันน้อยลงอยู่แล้วอะถ้าเกิดเคลียร์ตามปกติก็ถือว่ายังคุ้มค่ายังขึ้นไปได้ด้วยความเร็วปกติ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตะลุยชั้นน่ะถือว่าคุ้มกว่านะ เพราะผมจบ 150 ชั้น สิ่งที่มันให้ตะลุยขึ้นไปก็คือจำนวน 100 ชั้นแรกนะครับ โดยอ้างอิงก็คือถ้า 150 ชั้นเนี่ย มันจะตัดยอดก็คือคุณจะต้องมาเคลียร์ทั้งหมด2 area ล่าง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีที่เราเคลียร์ไปถึง 250 ชั้นในซีซั่นนี้ล่ะ ซีซั่นหน้าก็จะเริ่มให้คุณก็คือเคลียร์ทั้งหมด 4 area ที่อยู่ต่ำกว่านั้นก็คือถึง 200 นั่นเองทำให้เราประหยัดเวลาไปมากนะ ทีนี้การเคลียร์ครั้งเดียวอ่ะนอกจากประหยัดเวลาแล้วนะครับ มันก็จะมีข้อเสียตามมานิดนึงก็คือในแต่ละชั้นปกติมันจะมีของรางวัลที่เป็น ของรางวัลพิเศษก็คือตัวนี้นะครับผลึกน้ำตาลบริสุทธิ์สีขาว แต่การตะลุยครั้งเดียวอ่ะมันจะทำให้ไม่ได้รับของเป็นผลึกน้ำตาลตัวนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่มีสะสมเยอะแล้วผมคิดว่ามันคุ้มกว่าที่จะมานั่งเสียเวลาเคลียร์ทีละชั้น ซึ่งการเคลียร์ทีละชั้นน่ะจะใช้ ตัวกุญแจเพลิงนะครับ โดยรวมอ่ะถือว่ามากกว่าเอาง่ายๆว่า100ชั้นเนี่ยใช้ ตีว่าเฉลี่ยประมาณชั้นละ3ใช่ไหมครับ ถ้าเคลียร์ตามปกติคุณต้องใช้ กุญแจเพลิงถึง300ชั้น แต่มันลดย่นย่อให้คุณนะครับ เป็นการตะลุยทั้ง100ชั้นของผมอ่ะใช้แค่30 บวกกับนาฬิกาลดเวลาอีกแค่10นะครับ ได้ทรัพยากรน้อยลงนิดนึง แต่ว่า ประหยัดเวลาคุณไปเยอะนะครับอ่ะคุณมาดูกันว่าหลังจากเคลียร์แล้วผมก็จะขึ้นไปอยู่ที่ชั้น ก็คือมันจะมาเริ่มสตาร์ทที่ชั้นแรกที่ผมต้องลุยโดยปกเป็นแบบ manual นะครับ ก็คือเริ่มที่ area ที่ 3 ชั้นที่ 101 นั่นเองนะครับ หลังจากตรงนี้คุณจะต้องใช้การเคลียร์ตามปกติแล้ว แล้วก็ไล่ขึ้นไปจนถึงปัจจุบันผมอยู่ที่ ชั้น 110 นะครับเพิ่งเคลียร์ไป ก็จะเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 250 ชั้น ซึ่งระยะเวลาแล้วก็การลดปริมาณตัวกุญแจเพลิงทำให้คิดว่าสามารถเคลียร์ด้วยปริมาณกุญแจเพลิงจนจบซีซั่น 45 วันเนี้ยทันเวลา แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีชั้นที่ยากๆแหละ คิดว่าน่าจะเริ่มยากประมาณชั้นที่ 200 ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวพอไปถึงชั้นนั้นแล้วเนี่ย ผมจะทำตัวรายละเอียดการผ่านให้อีกทีนะ ซึ่งเป็น signature ของผมตั้งแต่การทำช่องแรกๆแล้วแหละ โอเค อันนั้นคือเป็นเรื่องอนาคตนะครับ ทีนี้เรามา พูดกันถึงรายละเอียดในคลิปวันนี้นะ The Quality of Life เนี่ยประหยัด การใช้เวลาในเกมให้มากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ตัวการตะลุยชั้นนะครับ สิ่งหนึ่ง ที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งเพื่อนๆน่าจะเคยคุ้นเคยว่าสมมติเพื่อนๆเคยเคลียร์ไป หลายๆชั้นแล้วใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนๆจะกลับมาเก็บชั้นที่มันมี2อันอย่างเงี้ยหรือมากลับมาเก็บตัวที่เป็นหีบสมบัติชั้นล่างๆเพื่อนๆต้องนั่งไล่อย่างเงี้ย ทีละอันทีละอันนะครับ ใช้เวลามากนะครับ เป็น100ชั้นเนี่ยมันนาน โอเค เมื่อกี้นะผมทำให้ดูแล้วว่าจะมีปุ่ม ผมขอใช้เรียกว่าปุ่มขึ้นลิฟต์ละกัน สมมติอยู่ชั้นล่างๆต้องการขึ้นไปชั้นบนสุดที่เพื่อนๆเคลียร์ เมื่อก่อนมันจะไม่มีปุ่มกดปุ่มบนแบบนี้นะ เราไหลขึ้นไปทีเดียวถึงชั้นบนสุด แต่คราวนี้มันมีแล้วอ่ะอันนี้คือประหยัดเวลาในการไถขึ้นบนนะครับ ต่อมา ในกรณีที่เคลียร์ด้วยการตะลุยชั้นนะครับ มันจะผ่านทุกชั้นที่เป็นด่านปกติ แล้วก็ด่าน PVP ด่านบอสทุกอันให้เลยนะครับ แต่มันจะไม่ผ่านให้ก็คือชั้นที่มีเป็นหีบสมบัติแบบนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ มันจะเหลือครบเลยทั้ง2อัน ซึ่งหลายๆคนนะผมเชื่อว่าหลายๆคนคิดว่าของในกล่องไม่ค่อยคุ้มค่านะ ก็เลยแล้วก็มันถ้าเทียบกับปริมาณกุญแจเพลิงที่ต้องใช้ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเกิดจริงๆแล้วมันจะเหลือๆในตอนท้ายนะครับ แต่นั่นเป็น ปลีกย่อยแล้วล่ะ ผมจะบอกว่าการเหลือ ตัวหีบสมบัติแต่ละชั้นไว้เนี่ยมาทำให้เพื่อนๆนะครับ สามารถขึ้นและลงได้ง่ายๆ เห็นไหมครับ จะมีปุ่มที่เป็นรูปหีบสมบัติขึ้นมา เป็นเหมือนกับตัว ชั้นย่อยของลิฟต์อ่ะสมมติเพื่อนๆต้องการลงไปชั้นที่มันต่ำกว่าแต่ไม่ลึกมาก ก็จะเป็นกดหีบสมบัติ มันก็จะมาคาอยู่ชั้นที่มีหีบสมบัติใช่ไหมครับแล้วพอสมมติเลื่อนลงมาข้างล่างอีก มันก็คือจะมี จุดตัดอ่ะเป็นบนกับล่างของหีบสมบัติที่เพื่อนๆยังไม่เคลียร์ยังไม่เปิดนะครับ มันก็ทำให้ไหลขึ้นลง เพื่อมาดูชั้นที่ยังไม่เคลียร์ได้ง่ายขึ้นนะครับก็ขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ได้ นี่คือ quality of life อันที่ 2 ที่ผมพูดถึงนะ ถือว่าช่วยประหยัดเวลามากนะครับในการขึ้นลง เรียกว่าระบบลิฟต์แล้วกันนะ ลิฟต์หีบสมบัติกับลิฟต์ขึ้นชั้นบนสุดนั่นเอง อันนี้ก็คือ quality of life นะ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็จะมีจุดพักเบรกเป็น area อย่างนี้นะครับ คั่นทุก 50 ชั้น โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับของ quality of life ทั้งหมด แล้วก็อันที่ 3 ที่ผมสังเกตเห็นนะ น่าจะมีเพิ่งปรับขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนี้เดี๋ยวจะลองให้ดูสักชั้นลุยให้ดูสักชั้นนะครับ เมื่อก่อนน่ะตรงนี้ความเร็ว
การแนวเพลงใหม่ๆออกแล้ว
ตรงความเร็วนะครับจะมี1จุด ถ้าผมจำไม่ผิดจะมี 1.0 ถึง
แนวเพลงใหม่ๆออก
1.5 นะ แต่รู้สึกว่าล่าสุดเนี่ยมันจะมีการปรับคูณ 2.5 ทำให้มันเร็วขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ถือว่าดีนะครับ ปรับความเร็ว
แนวเพลงใหม่ๆออก
ให้มันช่วยให้เราแบบไม่ต้องมานั่งทนดูการผ่านด่านนะครับ ซึ่งบางด่านมันยาวนะครับ
ใหม่ๆออก
เพราะว่าด่านช่วงแรกๆอ่ะถ้าเกิดยังไม่ถึง 150 คิดว่า
เพลงใหม่ๆออก
มันยังค่อนข้างจะง่ายนะครับ การเพิ่มความเร็วตรงนี้ก็น่าจะเป็นกิมมิคอีกอย่างหนึ่งนะ หรือมันมีการปรับมาก่อนแล้วผมก็
ภาพกลับมาเยือนแล้ว
ไม่ทันสังเกตเหมือนกัน โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่ถูกปรับใหม่นะครับ เพื่อให้เราใช้ชีวิตในเกมได้น้อยลง แต่ได้ทรัพยากรมากขึ้นนั่นเอง นี่ก็คือทั้งหมดของหอคอยเค้กแบบโฉมใหม่นะครับ ที่มีการปรับปรุงให้ดีขึ้น สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ